ทำตามเขา
<coughs> แบบนี้ไอครับ ไอได้ไหม
นี่ก็ไอน้อยที่สุดค่ะ
ไม่กระแทกเสียงไอเดี๋ยวนี้ไอแบบนี้ <coughs> แบบนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวครับ ทำสิครับ <coughs> แบบเนี้ย ทำได้ไหมไอไม่เป็นเลยทั้งนั้นเนี่ย <laughs> โอเคงั้นก็ถามว่าหายยังคอทั้งนั้นนะ ที่มันติดคอนั้นหายยังครับ หายยังคุณยายคอ คุณยายตอบแล้ว ฮัลโหล
นะคะ
คอหายได้ยังคอนะหายยัง
หายเกือบหมดแล้วค่ะ
หายเกือบหมดแล้วค่ะ
แต่ยังขึ้นไส้ตรงลำคอนั่นนะคะ
มี
เหมือนกับ เขาเป็นหวัด แล้วก็ น้ำมูกเขียวเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถามว่าคุณยายพอใจทั้งหมดได้ยังครับที่ว่านั่นนะ
พอใจแล้วค่ะ
พอใจแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับว่าพอใจได้ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ดีขึ้น 50% ค่ะ
50% ต้องการอีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จะต้องการให้ได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เขาถามว่าต้องการอยากให้หายกี่เปอร์เซ็นต์ บอกเขาไปว่า50-50แล้วใช่ไหมแบบว่าดีขึ้น 50% แล้วใช่ไหม เนี่ยลุงเขาถามว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ 100% เลยเหรอ
ขอ 80% ก็พอ
80นะคุณยายนะ80นะฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ เหมือนเดิมทุกประการคือสูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆฟังเสียงผมดีๆทนไม่ได้ก็หายใจแบบวืดวัดวืดวัดแรงๆเลยนะ โอเคนะพร้อมไป คุณยายต้องสังเกตและพิจารณาตัวเองให้ได้นะทั้งหมดเลยนะโดยรวมทั้งหมดในร่างกายว่า มันจะดีขึ้นมาถึง 80% ตามที่คุณยายต้องการหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ได้ 80 หรือยังทางนั้นน่ะ ถึงไหมถึง 80 ไหมครับ
ค่ะ อย่างนั้นค่ะ
ถึงนะ คุณยายฟังผมสุดท้ายนะฟังให้ดีนะ คุณยายสูดหายใจเข้าไปครั้งเดียว แล้วก็นับ1ถึง10ถึง20ถึง50ได้ไหม สูดหายใจ
ครั้งเดียว
ฟังให้ดีนะ สูดหายใจเข้าไปครั้งเดียวนะก็เช่นผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะอย่างเช่นผมสูดหายใจปื๊ดเข้าไปครั้งเดียวผมจะนับทีเนี้ย1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อย่างเงี้ยนะ สูดหายใจเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็ นับ1ถึง20 30ถึง50ได้ยิ่งดี โอเคไหมครับพร้อมยัง พร้อมสูดหายใจเข้าไปเลยครับแล้วก็นับเลยครับ1 2ไปเลยครับ <laughs> แปลว่าคุณยายไม่เข้าใจ นะ ฮัลโหลคุณยาย
เขาเรียกได้ยินป่ะเขาบอกฮัลโหลคุณยายทำไมไม่ตอบ
อืม นั่น
เนี่ยเขาเรียกยายเนี่ย
เมื่อกี้
ค่ะค่ะ
ผมให้นับได้ยินไหมครับที่บอกว่าให้นับ1ถึง20 30เนี่ยนะ
ไม่นับ
ครับ
นับหมดนะ
ครับนับ 1ถึง50ถึง100ได้ยิ่งดี
นับถึงเท่าไหร่